สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RINNY นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งวันนี้เราดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่เราจะได้มาเล่นเกมให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ขอให้ enjoy นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขออธิบายก่อนว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือซินโดเรลล่าซึ่งตอนนี้นางได้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น stupidella นะคะทุกคนใช่เลย ก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัว สวัสดีจ้าทุกคน ฉันมีชื่อว่า stupidella นะทุกคนมาติดตามชีวิตฉันได้เลยนะ <laughs> เข้าเกมเลยค่ะทุกคนไม่ต้องพูดวันเบรกตอนนี้เราก็จะต้องมาอะไรเนี่ย คือมากด อะไรอะรหัสคืออะไรอะเราจะไปทราบไหมอ๋อ อ่าอุ้ย stupidella ไปอยู่ทำไมตรงนั้นอะลูก งงมาก ไปอยู่ทำไมตรงนั้น เข้าอันต่อไปเลยค่ะทุกคน let's go อันนี้คืออะไร อันนี้คือเราจะต้องทำ quest ใช่ไหมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอิมอุ้ยระเบิด อะไรเนี่ยอันนี้โฆษณา อันนี้คือมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน คือเราไม่รู้ว่ามันจะต้องเฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆ อะไรเนี่ย เอาใหม่ทุกคน อันนี้คือเราจะต้องอะไรนะ อันนี้คือเราจะต้องให้น้องสูบให้เสร็จก่อนเปล่า หรือว่าอะไร แล้วก็ให้น้องถูอย่างเงี้ย คืออะไร อ๋อ นี่ไง แล้วก็ เออ ดีใจมากทุกคน ได้สักที ไป next level กันเลย เอ้ยอันนี้โฆษณาใหม่ ต่อมาก็เป็นด่านนี้ ซึ่งเราอยากรู้ว่าต้องทำไง คือถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดอะไร ไม่เคยเล่นค่ะทุกคน ถ้าเป็นที่เราคิดนะ โอเค พูดใหม่อย่าลิ้นพันกัน ถ้าเท่าที่เรารู้สึกนะคะ คือน้องจะพ่นไฟได้ และน้องก็พ่นไฟจริงๆ ซึ่งเราจะเอานี้ไปกันเฮ้ย อะไรเนี่ยทุกคน เราเล่นไม่เป็นนะคะ เราไม่เคยเล่น อ่ะอันนี้ไปกัน เรียบร้อยตายค่ะทุกคน อะไรอ่ะมันเล่นยังไงอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเราจะต้อง แค่ทักทายก็ไม่ได้นะคะได้ไงดีอะไรอ่ะทุกคนมาเล่นยังไง ตอนนี้เราทนไม่ไหวนะจะต้องกดไปเลยค่ะทุกคน เฮ้ย นี่มันแอปบันทึกโฆษณาที่เราใช้บันทึกอยู่นี่ทุกคน มันมาโฆษณาเฉยเลยงงมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราได้คำใบ้มาแล้ว แล้วเราก็กดอย่างนี้ตั้งนานแล้วแต่ว่า ทุกคนน้องสลบไปแล้วค่ะแต่ตอนนี้เราก็ได้พัฒนาปิดเน็ตไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทีนี้โฆษณาก็ไปไกลๆไป อันนี้ก็คืออะไรน้องกำลังหลับอยู่ใช่ไหมทุกคนนาฬิกาก็จะปลุกแล้วน้องไม่อยากตื่นหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะ งงมาก เอาใหม่เอาใหม่ ให้น้องลืมตาดีๆ อันนี้คืออะไร ดูโฆษณา แล้วเราก็พบว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรค่ะทุกคน ไม่เป็นไรเรามาเล่นดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นป้าย stop อยู่ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เอ้ย อะไรเนี่ย มาลองอีกรอบนึงค่ะทุกคน เอ้ย นี่มันบอกว่า free hints ไหนบอกฟรีไง ตอนนี้เราได้กด free hints เอ้ย ทุกคน อันนี้คือย้อนกลับแบบของจริง งงมาก ตอนนี้น้องก็ได้มาอยู่ในปากเสือเฉยเลยค่ะ กดอะไรได้บ้าง เฮ้ย เฮ้ย ได้เฉยทุกคนงงมาก อันนี้คือมาหาที่ quick difference นี่เฮ้ยทุกคนเราว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง เราเห็นเหลี่ยมนี้มากแล้ว เป็นไง ราชินี ราชินีแห่งการเล่นแบบเล่นอะไรที่มันเหลี่ยมๆอ่ะทุกคน อันนี้ก็คือมาดูต้องการสามเท่าไหร่นะ 305ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ เอากลับได้ไหม หรือมันต้องการให้เราเรียงหรือเปล่า มันน่าจะให้เราเรียงนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ เจอ อ่ะ เอ้า ผิดเฉยงงมาก หรืออย่างนี้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม ผิดเฉยทุกคนเราอยากรู้ว่ามันทำไมอ่ะ หรือ สองหกร้อย 615 5 6 7 8 9นี่ยังไงอ่ะ โอ้ย ยากอ่ะทุกคน ทำไงอ่ะ งงมาก ทนไม่ไหวแล้วทุกคน ขออนุญาต <laughs> เอาโฆษณานะคะ ตอนนี้เราได้เปิดเป็น hints มาแล้ว นี่ทุกคน เฮ้ย มันเหลี่ยมจริงๆนะทุกคน พอแล้วค่ะทุกคน เมื่อไหร่เขาเหลี่ยมมันจะเหลี่ยมอ่ะ อันนี้คืออะไรก่อน เอิม มันยังไง อันนี้คือ อันนี้คือทำยังไงทุกคน คืองงมาก อันนี้คือไม่ไหวจริง free hint อันนี้คือเราได้กดแบบ hints มาแล้วนะคะทุกคน ก็ไม่รู้มันจะแปลกขนาดนี้ ต่อมาก็จะเป็นด่านนี้ซึ่งเราอยากรู้ว่าคือมันยังไง นี่คือมันขี้เหรอ สตาร์ทก็ไม่ติด เอ้า อย่างนี้เลยเหรอ ต่อมาก็แบบนี้ค่ะ อุ๊ย รถ อุ๊ย อ่ะ เอาคือต้องให้10ตลอด มาทุกคนตอนนี้เราก็จะจี้ไป ตรงกลาง สองตรงนั้น เอ้า เฮ้ยทุกคนเรากดไปตรงกลางนะมันเป็นไง มันเหลี่ยมอยู่แล้วทุกคนเอามา ตอนนี้เราอาจจะต้องกดอันนี้แล้วก็กดตรงเลข9คือยังไงอ่ะ คือเล่นยังไงอยากรู้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ไปกดคำใบ้ไปแล้ว คำใบ้คือกดตรงนี้ ค้างไว้เหรอ เดี๋ยวนะทุกคน ทุกคนคือเรากดไปที่ตัวน้องสักพักแล้วเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเค ทีนี้เราก็ <laughs> มัน stupidella สมควรได้ชื่อนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือน้องกำลัง เดิน บาย ทุกคนตกเฉย เอาใหม่ ค่อยๆเดินไว้ อะไรอ่ะทุกคนงงมาก มันมีกระบองเพชรอยู่ตรงเนี้ย คือยังไงเอ่ย งงมาก ทาดาไปหาคำใบ้มาอีกแล้วค่ะทุกคนบอกว่าให้กดตัวให้น้อง แล้วคืองงมากคือยังไง เขาบอกให้กดที่น้องนะ เอา อ๋อ คือต้องกดแล้วลากไปอย่างนี้ อ๋อ โอเค เหลี่ยมจริงทุกคน ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ ซึ่งเราอยากรู้ว่ามันเล่นยังไง โอเค นั่นไง เฮ้ย โอเค ทุกคน เหมือนคุ้นๆว่าเคยเห็นพี่แป้งเล่นหรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นซินโดเรลล่า เอ้ย ไม่ใช่สิ stupidella นะคะทุกคน น้องก็จะ สวยมาก ก็คืออันนี้เป็นตอนเดียวที่สวยที่สุดอะ แล้วคือต้องยังไงนะ คือต้องให้ทุกคนน่าเกลียดถึงน้องจะมีซีนนี้ อ๋อ โอเค เราคิดถูกถึงแม้เราจะจำไม่ได้ว่า ทุกคนเคยเล่นแบบนี้ อันนี้ก็คือมาต่อยกันแล้วหนึ่ง เฮ้ยเหมือนเราเคยคุ้นว่าพี่แป้งเล่นปะ นั่นไง เรียบร้อยทุกคนกระเด็น ต่อมาก็จะเป็นนักร้อง rockstar อ๋อ อันนี้คือให้หาหน้าซินโดเรลล่า เฮ้ย ไม่ใช่สิ stupidella อ๋อไฟหกอัน กดมั่วๆไป เออ อ่าฮะ นั่นไง นี่โอเคทุกคน อันนี้ก็คือ mission complete แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังจะแข่งขัน ก็คือน้องต้องว่ายไปก่อน ถึงจะชนะ swim เอ้ยอ๋อนี่ไง เอิ่มยังไงอะเฮ้ยทุกคนคือ มันยากมันงงอะ มาทุกคนคราวนี้เราจะไม่พลาดไป เออ ชนะทุกคน ไปเลเวลต่อไป อันนี้ก็คือเลื่อนอันนี้ เอ้ยเอากระเป๋าก่อนแล้วก็จ้ำเออ นี่รอด ถ้าจะไม่ผิดอันนี้คือที่ที่เรามาเจอมังกรปะ เลเวลต่อไปค่ะทุกคนนี่ ก็คืออะไร คือจะเอาน้องไป เฮ้ย ห้ามเอาไปใช่ไหม โอเคได้ มาทุกคนคราวนี้เราจะลองแบบไม่ใช้ดูบ้างนะคะ เอ้ย มันก็ยังเป็นอย่างเงี้ยทำไงทุกคน มาค่ะทุกคนเล่นอีกรอบหนึ่งอ๋อนี่ไง <laughs> หุยมันหายไปไหนกันเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้มอง เอ้าทำไมไม่มองดีๆ <laughs> ล่าสุดทำเหมือนคนทะเลาะกันแล้วหนึ่ง ต่อมาค่ะทุกคน อันนี้คือยังไง อันนี้น่าจะเป็น stupidella นะคะอยู่ในนี้ เออน่าจะผิด นั่นไงว่า มันทำยังไงอะอันนี้คืออะไร ออกไปอีกลำหนึ่ง อันนี้คือน้องอยู่ในอวกาศแล้ว เย้บ๊ายบายนะ stupidella เอ้ยยังมีอีกทุกคนยังมีอีก chapter หนึ่งภายในเกมเดียว to be con เย้ อันนี้คืออะไรอะเลดอะไรเมียวอ๋อทุกคนเกมจบแล้ว โอเค ก็นั่งงงอยู่นานว่า ไอปุ่ม raid นี่คืออะไร หมดแล้วจริงด้วยค่ะทุกคนก็สนุกอยู่นะทุกคนคราวนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ดูก็เราเห็นว่าน้องมีภาค2กับภาค3ด้วยนะ ถ้าใครอยากให้เราเล่นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะที่มาดูนะ ขอบคุณค่ะ ดีใจมากๆเลยที่ได้มาทำให้ทุกคนดูแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็รัก FC ทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ